สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แวะมาบอกว่าโอ้โหหลังจากยุ้ยอะปล่อยเซตสิวออกไปประมาณ ห้าแสน ชุดนะคะ ตอนนี้ผลตอบรับดีมากค่ะทุกคนค่ะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ ห้าแสน ชุดที่ปล่อยออกมานะคะ หมดเกลี้ยงภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ และได้รับการบอกต่อเยอะมากๆเลยว่าตัวนี้เห็นผลชัดเจนมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาสิวสิวทุกชนิดนะคะ สิวเรื้อรังนะคะ เป็นสิวติดสารนะคะ สิวอุดตันนะคะ เป็นสิวแบบสิวหนอง ยุบแห้งหายไวมากๆเลยสำหรับเซตนี้นะ ตัวนี้ค่ะทุกคนเป็นสบู่ณัชชาลิด้า ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของแบบ ฆ่าเชื้อสิวได้ดีมากๆเลย หลังจากเราฆ่าเชื้อสิวเสร็จจากสบู่ตัวนี้นะทุกคน ตามด้วยครีมมิราเคิลณัชชามิราเคิล ตัวนี้จะช่วยให้สิวอะที่มีนะคะ ค่อยๆแห้ง ค่อยๆยุบแห้งหายไป และช่วยให้รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวเนี่ย ค่อยๆจางลง ทุกคนจะผิวหน้าขาวกระจ่างใส และที่สำคัญคือมันกระชับรูขุมขนได้ดีมากค่ะทุกคนเด็ดมากเลยนะคะ ผิวจะเด็กจะเด้งนะคะ นอกจากสิวจะหายแล้วผิวยังเด็กยังเด้งอีกด้วยนะคะ เนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงแบบ โหหาซื้อซ้ำเยอะมาก และตอนนี้คือแบบของแบบหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ขาดตลาด แต่ตอนนี้คือยังพอมีบางส่วนอยู่สำหรับใครที่สนใจรีบสั่งเข้ามากันได้เลยนะคะ เพราะว่าล็อตต่อไปของเราคือมาอีกทีคือประมาณช่วงมีนานะคะมีนาเมษานะคะ จะค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้คือเราออเดอร์ไปอีกหนึ่งล้านชุดนะคะ แล้วก็คาดว่าจะไม่พออีกแน่ๆ เพราะว่าผลตอบรับดีมากๆเลยสำหรับใครที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ยุ้ยแนะนำเลยนะคะ เซตนี้เพียง สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าซื้อแบบ สองชุด สามชุด ราคาจะแบบถูกกว่านี้อีกมากๆเลยนะคะ รีบสั่งเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาสิวยุ้ยบอกเลยชุดนี้เด็ดมากเอาอยู่มากๆ และได้มาตรฐานปลอดภัยไร้สารอันตรายทุกชนิดนะคะ มั่นใจได้เลยเซตนี้คือเด็ดจริงค่ะ